ชุมชนที่นี่ครับบ้านวังไทร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสวนยางทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นบริบทของบ้านวังไทรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยาง ราคายางเนี่ยจะขึ้นจะลงเนี่ยก็มีผลกระทบต่อชาวบ้านเยอะครับ ก็ไม่ได้มีงบประมาณเลยที่หน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาช่วยเลยหมู่บ้านวังไทรเนี่ยสมาชิกเนี่ยทุกคนเนี่ยรวมตัวกันว่าจะตั้งเป็นกลุ่มด้านการเงินของหมู่บ้านนะครับบ้านวังไทรเนี่ยก็เลยไปขอกู้ยืมเงินจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาโล สามหมื่น บาทก็มาดำเนินกิจการเหมือนกับกองทุนหมู่บ้านเลย เมื่อโตกันมาเรื่อยเนี่ยก็มีทางหน่วยงานของรัฐก็เข้ามาส่งเสริมธกสก็เข้ามาสอดรับและเข้ามาเนี่ยผมไม่บอกว่าให้พวกเราเนี่ยเป็นสถาบันการเงินชุมชนบ้านจะไปขายให้กับจุดรับซื้อที่เป็นบ่อน้ำยางบ่อน้ำยางก็จะไปส่งให้กับเอกชนเอกชนก็จะไปส่งให้กับ <laughs> บริษัทผู้ค้าอีกมันมันจะมีหลายทอดอะครับวันของบ้านวังไทรเนี่ยตัดระบบพ่อค้าคนกลางออกไปอะก็คือจากเจ้าสวนเข้าสู่โรงงานเพราะฉะนั้นแน่นอนราคามันก็ต้องดีกว่าไม่ได้ผ่าน สาม สี่ ห้า ทอดอะครับ โรงงานยางที่เกิดขึ้นนี้นะครับชื่อว่าโรงงานยางอัดแท่ง เอช ที อาร์ ห้า แอล ครับเป็นโรงงานคุณภาพสูงครับคือเอาน้ำยางเนี่ยมาทำเป็นยางอัดแท่งนะครับถามว่ามันเพิ่มมูลค่าได้ยังไงครับวันนี้หนึ่งโรงงานของเราเนี่ยเราซื้อราคาสูงกว่าทั่วไปเพราะฉะนั้นราคามันก็จะเพิ่มขึ้นและสิ่งสำคัญมากที่สุดเมื่อโรงงานนี้เดินเครื่องเฟสต่อไปคือการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่ามันไปมากเลยครับ มันก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของชาวบ้านนะครับต่อไปนี้เราก็พึ่งตนเองได้ทั้งสร้างงานทั้งสร้างอาชีพเราก็เป็นผู้กำหนดราคายางเองได้ผมว่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีและแถมนำรายได้มาพัฒนาในหมู่บ้านของเราด้วยครับ
เรามองเห็นศักยภาพนะคะในพื้นที่ในการผลิตซึ่ง กลุ่มนี้สามารถที่จะผลิตมีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดนะคะอย่างเช่นการผลิตน้ำผึ้ง ฟีโรโมนจากผึ้ง มีสบู่น้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีไข่ผึ้งแล้วก็มีรังผึ้งค่ะ
เนี่ยเราแยกขยะเปียกที่ใช้ในครัวเรือนเช่นพวกเศษผักเศษอาหารต่างๆก็เก็บไว้ใส่ในถังแก๊สนี้ เอ่อตากข้าวแบบนี้จะไม่โดนพวกหิน หรือว่าเอ่อดินที่ติด เอ่อกับพื้นถ้าเราตากแบบนี้มันได้คุณภาพแล้วก็เดี๋ยวป้าเนนจะพาไปดูเครื่องสีข้าวค่ะลูก